สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พ่อกับช่องคนวังพะเลาะ มื้อนี้เฮามาทอดกฐิน แต่ว่า มีโรงทานนะมื้อนี้ มีโรงทานไปเฮาไปเบิ่งกันว่ามีโรงทานบ่ อ่าโรงทานหลายแท้ว่ะ
อยากปลามีสินะ
โรงทานมันทานให้แต่บักเสียสีส้มผู้เดียวนี่
ประธานที่นี่แล้วเนาะเสียสีสุ่มเนาะ
แม่จักสองขวดเนี่ยมาเพื่อ
อ่า มีอย่างแน่เนี่ยโรงทานมีอย่างแน่เนี่ย มีอย่างแน่เนี่ยปาดโรงทาน ปาดถั่วหลายแถววะ ขนม อันนี้มาทานเนี่ย <laughs> มาจากทางไหนเนาะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูเตี่ยโอ้มาได้ไก่มาได้ไก่เนาะโอ้ปาดโรงทาน
กลางสามัคคี
อ่า
ดูป้ายหน่อยสิ
โอ้โรงทาน
กลางสามัคคี
โอ้มื้อนี้มื้อมื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดโรงทานวัดป่าศรีเมืองกรุง
จ้าวัดกลางสามัคคีมาทำ โรงทานที่วัดป่า
สี
ศรีกรุงกรุง
เอาเอาเอาโอ้โอ้ได้บุญหลายๆสาธุสาธุ
ยังว่าเนี่ยซาไทยซา
เอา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 ซะก็เอาซะเอาเอา นี่ละเอา
แฟเย็นก็มี
เอาซาเอาซาก่อนก็ได้กาแฟไว้ที่ร้านกินหลายแล้ว
ชาไทย
โอ้ ไปกินซาลาวว่าได้เลย
บ่มีบ่เหลือ
เออ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาเพิ่นเดี๋ยวซาให้สั่นลงทาน
ดำนะครับ
ลงทานลงทาน
ครับ
นมมาหมดแล้วเอาจะแก้วลูกละ
แก้วเดี๋ยว
เอากี่แก้วบอกมานะ
ครับ
ชาเขียวเอานะ
เออ
ได้นี่ป่ะเนี่ย
ครับ
กระดาษทิชชู่ก็มี
อ่าตัว
เอากาแฟหรือซาอย่างอย่างก็เอาซาเขียว
อันนี้อันนี้
อันนี้ของเจ้าอัน
ครับผม
ของเชียร์อีเตอร์
ครับ
ได้สบายได้สบายก็ดีแล้ว ของเชียร์อีเตอร์
ของยูทูบเบอร์
เดี๋ยวใส่ถุงให้ก่อน
ครับผมโอ้เอาเอาเอาอันนี้ลงทาน ลงทานเขาก็มากินลงทานนะ
หลอดหยิบได้เลยนะคะ
โอ้สวนกันระบาดอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับครับได้บุญหลายๆโอ้
ชาเย็นกาแฟเย็น
แซ่บ
ชาเย็น
แซ่บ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  อันนี้มีอย่างแน่น่ะโอ้น้ำส้ม อันนี้ลงทานจากไสนะ จากจากจากร้อยเอ็ดเนี่ย ลงทานจากร้อยเอ็ดอ่า มีมีน้ำส้ม มีขนม อ่าตัวผู้แก่ทานไหมโอ้เด้อมาจองเด้อลูกไผ่เนี่ย ไปเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากนั้นรถแห่กันแห่คณะกฐินกำลังออกมา เดี๋ยวรถแห่กฐินกำลังมาเดี๋ยวกินลงทานเออกินน้ำกินน้ำกินน้ำทาใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำลงทานทาก่อน โอ้ย ไปยังไงน่ะโอ้ คักแน่แต่ว่าพูดอ่ะ หัว มันเงินไอ้พี่แต่น้ำบัตร <laughs> เดี๋ยว โอ้ยบังไอ้บังพี่กูดู
เจาะเดี๋ยวนี้จูดเดี๋ยวนี้
เอาโอเคโอเคเอาเอาจัดไปจัด
เจาะเดี๋ยวนี้จูดเดี๋ยวนี้
เอาได้ได้ไปไปไป จ่อไปนะ
เจาะแล้วเมื่อกี้นี่เด้
เอาจูดสั่นนะ
เห็นแต่ไรขึ้นดีแท้วะเนาะ
ฮะโอเคมั้ย พระเจ้าว่าแต่ผมซื้อมาเลย
เอาจุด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 
พระเจ้าคิดว่าแต่ผมซื้อ
เออนั่นล่ะเข้าใจอยู่พุ่นพุ่นเป็น เขาบอกน้อยอยู่พุ่น แต่ว่าโอเคอยู่ ขึ้นดีไหมบ่บ่มีว่านั่นน่ะ
มีว่าสร้างตะไลเด้
ใส่งานแม่ของเลย
มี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 ว่าสร้างตะไล สร้างตะไลที่กำลังที่จุด เดี๋ยวถ้าเบิ้งนะพี่น้องถ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้งเพิ่นเขาสิจุดตะไล เฮ็ดพร้อมจุดพร้อมเนาะโอ้ขอละเงินไหลอันเฮ็ดได้จังได๋ครับ เมื่อเฮ็ดไว้ท่านใจท่านใจแท้ เออรับไป เอาพี่น้องเพิ่นสิเอาถ้าเบิ้งทุกคนบัดถ้าเบิ้ง สร้างบังตะไลได้น่ะ
ท่านคุณบริมาโทษครับว่าบัง
เออมันบางนี่มันเจาะ
ถ้าไปเก็บเห็นมันยังไง ลงไหลเนาะเห็นก้อนเดียวเบิ่งอยู่เด้
<laughs>
มาเบิ่งก็เห็นหมดเด้
ธรรมดาละ <laughs> วิถีชีวิตยูทูบเบอร์
แต่เฮาก็บ่มักลงกันโซเชียลให้คนเห็น
<laughs> มัน เดี๋ยวเดี๋ยวที่คุยกันเบิ่งกันนี่ก่อนเบิ่งจุดแล้วครับพี่น้อง ฟังเสียงเอามาเลยมิดจีรี
ว่าโกงหักคืนก็
ป้าโธ่นะจับเวลาได้ไหมเนี่ย
มั่ว
นี่ขนาดโกงหักเลยเนาะต่อไปไม่ต้อ้งใส่โกงจุดเลย
โอ คัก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  เอาบัดนี้รถ คณะกฐินก็แห่เข้ามาฮอด แห่เข้ามาแล้วมานี่ ต้นอ้อยเข้ามาก่อนหมู่ เออรถต้นอ้อยแจ้อ้อยเข้ามาก่อนหมู่ อืมบัดนี้เสียงเพลงกำลังบึ้มบึ้มบึ้มมาหุ่นพี่น้อง อืม เสียงเพลงกำลังตึมตึมอยู่ โอ้เสียมอยู่ไสเสียมมาเสียมเสียมอยู่ไส
เนี่ยผ่านคนไปแล้ว
นี่นะเสียมมาเสียมมา เดี๋ยวหาเสียมก่อน อ้าว เอาเดี๋ยว
เอาบอกไปก่อนนะที่มาแซ่เขายังเมาอ่ะ
ไป สิแก
นั่น ไป เอากันมีผู้ไป
เอาเพียผมเอาเพียผมผม
ไปไปไปทำไปนะไป
ตอนนี้เราจะไปก้นหลุมสิพากันไปก้นหลุมไว้
มันคือไทยวิดีโอ
ก้นหลุมไว้แต่ปักธงปักไอ้พวกต้นอ้อยพวกต้นพวกอ้อยอย่างซอยปีต่างๆอ่ะ อ่ะ กล้วยอ้อยซอยปรี กดอะไรกดอะไร อ่า
ว่าที่ไล่สดนะแชร์ให้ได้ไล่ไปหน่อยนึง
ผมไล่ไปสองเทีย ไล่ไปกับมิตรผู้ใส่ พอได้ไล่ไปปุ๊บไปเอานั่นให้เนี่ยก็ได้แต่ลงไล่ ที่ไม่ได้โทรศัพท์บ่มีคนเบิ่งให้ โอ้ยบ่ไล่หัวมาละถ่ายคลิปเอา ยาก นี่อัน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 นี้ขุดหลุมไว้เพียยังก็ใส่ยังก็ใส่พวกไอ้ธง
สามสิบเซนอยู่ป่ะ
ธงใส่ใส่ธงเด้อเอออยู่
ใส่ทวงใส่อันนั่นเนี่ย
อ่า ต้นอ้อยต้นเออ
ผ้า ผ้าอย่างพนันบักกันนั่นน่ะ
อ่าอ่าโอ้อันนั้นละธงเออ
เออ หลายอย่างเนี่ย
เออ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 
อ้อยเป็นอ้อยเป็นอย่างนี้พวก
โอ้เป็นตะมวนแถวว่าบาทเนี่ยมาแล้วเว้ย
โอ้ยไปไหนสิให้รับรวยอีกเอ้า
เออ เอาละเอาละ
อยู่บ่ละจาน
ฟังอยู่เลย อยู่
จะมาไทยหน้าตา
เพราะว่ามันมีอันนั้นมันมีอันนั้นนี่มีหลักไอ้ไอ้ไอ้ยังกันหลักไอ้ไอ้สัตว์ไหม อ่าเขาจะฝังน้ำเด้
หลังยัง
เอกอะ
มันเป็นไม้ไอ้ต้นยังก็ต้นไอ้ไอ้ยังก็สเวตชัดอ่ะ
ตัวเราก็ไม่ได้ขุดโม่ตัวเนาะ
เออแล้วก็ นี่พี่น้องเพิ่นมาทำมาทอดกฐิน ลักหนีเขามาบอกกัน
ไปสองไหม
โอ้นอนเฝ้ากองกฐินเบิดคืนเมื่อคืนนี่ ลอยหนีเนาะพ่อใหญ่เนี่ย
ไปเบิ่งเขามั่งเต้น
ลอยหนีเมื่อคืนเนี่ย
นอนบ่หลับเนาะ
โอ้ยยามเมื่อคืนมาหมาแม่ละก่อนนอนเป็นหมูเสยวะ
เปิดออกไปเบิ่งเขามั่งเต้นมั่ง
โอ้ย อ๋อพี่น้องคนของคนของขึ้นรถไอ้ไปไว้ศาลากัน อ่ะจับทั้งนั้น
ใส่หู
เอาเนี่ย
หูหูใส่หู
เนี่ยเนี่ยอ่านั่นละหัว
นี่หูนี่
เดี๋ยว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  ไปเอาเข้าไป
เอาอย่าดึงไว้ล่ะเอาเข้าไปยังไงก็ดึงไว้อย่างนี้นะโอ้ย ไอ้โต๊ะคนจะเสร็จละ
เออ เอาของพูดแล้วเอาไว้พูดแล้วมันมันล่อแค่มันบริวารบริวาร ไปทางนี้ก็ได้นะ
อะไร โต๊ะได้แม่เด้อ มันได้ครับเด้อ
อันนี้บริวารบริวารเชียวไป อืม พูดอ่ะบุ้ยมีแต่ของกฐิน บริวาร อืม เที่ยวนี้ดอกเนี่ยเจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้ไปบ่มยาก มาหุงสุก อะไรต่างๆพี่น้องเพิ่นกำลังขนของลงมา
เจ้าได้ถึกเสียกนะ อ่าเจ้าได้ถึกเสียกนะ
เปลี่ยนใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเพิ่นถือมาเพิ่นสิใส่เองเนาะ
ใส่แน่ละแกน่ะ ไหน เปลี่ยนใส่อย่างนี้
บัวที่เขาเจ้าถือมาเขาเจ้าใส่เองเนาะเอา
อ้อยใส่บ่อ้อย
ใส่
ใส่ตามมุมมันเนาะ
อยากใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็ต้น สัตว์ไปทางนี้เบิด
ใส่ตามมุมตัวอ้อยอ่ะ
นี่นี่เพิ่นกำลังมาเนี่ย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 เห็นบ่เนี่ยเพิ่นจะเอาใส่
ไม่กวดไม่กวดไม่กวด
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิใส่เองเพิ่นน่ะ
โอ้ยไปวัดแขวนว่าทั้งพระพุทธรูปพุ่นตัว
เอากดหลุมให้เราเด้อกดหลุมให้เราเด้อน่ะ เนี่ยหลุมมานี่เด้อหลุมมาผู้ใดถือ สัตว์มาก็มาลงนี่หางมดแดงหางมดส้ม เจ้าเออก็บอกเพิ่นไว้ญาติเพิ่นบ่เห็นหลุม เอาขนของก่อนพี่น้อง อ๋อมาแล้วบาด
ผู้เราผู้เราคือบ่บอกลูกบอกหลาน ไปย้อมผมไม่เห็นหยัง
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นรอบหนึ่งซะไป <laughs> โอ้มวนมวนพี่น้องคนเครื่องแห่ไอ้รถแห่กำลังเมาเลย เอาไม่ยังมาเนี่ยเอาเอาโอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งรถแห่กันเบิ่งรถแห่กันม้วนปุ๊บไป
ผู้เชิด อ่าเงินกรมการศาสนา
โอ้นางรำข่อยไม่ได้พูดเลยแต่ฮักแต่ฮักแค่
เดี๋ยวเนี่ยพระแสงเรากับพระผู้เชิดมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยคักกระดาษ ปาด มอม ว่าได้มีผู้เป็นทหารทหารแท้
เอาเลยครับลงไปครับลงไป
อันนี้อันนี้คีครีเอเตอร์ได้ป่ะพี่น้องคีครีเอเตอร์นะเออ อ๋อไม่ใช่สุจิตาติดตามมันแน่ๆไม่ใช่สุจิตา อันนี้ อันนี้ยูทูบเบอร์เนี่ย อ๋อโอ้ยมวนมวนมวนคักเนาะมวนคักเนาะเอ้ย อ๋อเอาขอเสียงขอขอเสียงผู้สาวหัวเผลอนะ
โอ้ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับ กฐินผู้ใหญ่สวนทองคุณแม่ราศีเนาะพี่ยอดลงทานครับอุดมสมบูรณ์พี่น้องขอบคุณ เอาวันนี้ ครับโอ้ยขอบคุณครับ ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ทองทองคุณแม่ราตรีนะครับ ปีลงทานมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณมากมากครับ
เฮ้ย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 บ่ได้ละมูล อยู่ไสล่ะกำลังป่วยฐานพี่น้องกำลังป่วยฐาน ปล่อยไว้ในละมูจักบาท
นายอำเภอว่า ถ้ากฐินจะสำเร็จ
ตอนนี้กตอนนี้กฐินเขามาฮอดวัดแล้วกำลังให้อ้อมบ้านอ้อมอ้อมศาลา
ต้องถอยหลังแขน พันกฐินผู้ช่วย พันกฐินผู้ช่วยหมื่นบาท
มีแต่ครีเอเตอร์พี่น้อง มียูทูบเบอร์มีแต่ไข่ผู้เดียวเนี่ย <laughs> หลายครีเอเตอร์เพียบเลย หลายๆช่อง ฝนก็กำลังจะมาพอดีแล้วทอดกฐินแล้วฝนมาอ๋อไม่ยังแล้วครับไปนะ อ๋อตัว หวานหมดแล้วเนี่ยโอ้เหลือแต่แต่น้ำแข็งก็ไม่ให้หมูกินน้ำ <laughs> พอดีกับฝนที่ตก มาแล้วฟ้าอยู่ฝน โอ้สู่อยู่อยู่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ อ่าแห่กฐินท่ามกลางสายฝน ฝนก็กำลังจะมา เอา ได้รอบเลยได้รอบเลยเหลือเหลืออีกรอบนึงแล้ว
อ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญ เข้าในศาลาการประเรียน
อันนี้ อันนี้มัน ขบวนหน้าขบวนน้ำหน้าขบวนใน เด็กน้อยญาติโปรยทานกัน เฮ้ยบ่น่ะ ศาลาเพิ่น แห่อ้อมศาลาได้สามรอบแล้วบัดเพิ่นเข้าไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หยุดเลยล่ะเนี่ย หางเครื่องได้หยุดแล้วแดนเซอร์ เอาแล้วมันอย่างไรกัน พาหลานเต้น <laughs> เอาพี่น้องที่ไปก็จะไว้ทำนี่แหละครับ เดี๋ยวจะไปทอดกฐินนะครับว่า มันจะไปรบกวนนั่น เพิ่นจะพาว่ากฐินโอ้โหกฐิน อยู่ดีมีแรงทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ สวัสดีครับผม